สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราอยู่กันที่โครงการ IDEO Q Victory นะคะ ห้องนี้ชั้น ยี่สิบสาม นะคะ นี่สวยหรูเรียบๆนะคะ แล้วก็เดี๋ยวไอให้ดูวิวนะคะ ห้องนี้ก็จะเป็นวิวเมืองเหมือนกันนะคะ เห็นตึกใบหยกเลยนะคะ ชื่อ layout ก็จะต่างกับสองห้องเมื่อกี้นะคะ ส่วนด้านนี้นะคะจะเป็นเอ่อ ระเบียงนะคะตากผ้าก็ได้นะคะ หรือว่าถ้าสมมติว่าแบบว่าอยากให้ลม flow ก็สามารถเปิดหน้าต่างออกมาได้หมดเลยเนาะ ส่วนด้านนี้จะเป็นตู้เสื้อผ้านะคะ ให้ความรู้สึกแบบ luxury เรียบๆนะคะ แต่ดูแพงนะคะ แล้วก็ฟูกเนี่ยใช้อย่างดีนะคะ นี่เลย ห้า ฟุตเนาะนะคะ แล้วก็โซฟาอันนี้ก็เป็น sofa bed นะคะ ดึงออกมาก็สามารถนอนได้เลยนะคะ มีทีวีให้หนึ่งเครื่องค่ะ ตรงนี้สามารถเก็บของได้นะคะ รวมทั้งข้างล่างด้วยเช่นเดียวกันนะคะ ส่วนในนี้นะคะก็จะเป็นโถส้วมอัตโนมัตินะคะ มี shower แบบ rain shower นะคะ กับ shower ปกติเนาะนะคะ ส่วนด้านนี้นะคะจะเป็นโต๊ะอ่านหนังสือนะคะ ข้างบนก็เก็บของได้นะคะ แล้วก็มีชั้นวางรองเท้านะคะ ตู้เย็นไมโครเวฟนะคะ เครื่องเอ่อเตาไฟฟ้าเครื่องดูดควันนะคะ แล้วก็เอ่อเครื่องซักผ้านะคะ ครบจบในที่เดียวเลยนะคะ ถ้าใครสนใจห้องนี้นะคะ สามารถติดต่อได้เลยนะคะ ดีมากนะคะ เกินคุ้มค่ะห้องนี้สวยหรูดูแพงค่ะ สวัสดีค่ะ